ค่ะสวัสดีค่ะ
กราบสวัสดีพี่วันค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อยมี ค่ะ อ๋อยมีคำถามสองคำถามนะคะคำถามแรก คือการปฏิบัติของอ๋อยยังขาดเหลืออะไร ที่จะได้เข้าถึงมรรคเข้าถึงผลจบจิตชาตินี้นะคะ ยังขาดอะไรบ้าง แล้วก็ข้อสองก็อยากทราบคะแนนบุญปัจจุบันด้วยค่ะ กราบขอบพระคุณในความเมตตาค่ะพี่วัน
สาธุ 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 อิติสุคโตนะโมพุทธายะนะมะพัทธจะภักขสะนิพพานะสุขังนิพพานะปัญจโยโหตุนิพพานะสูญยัง ขอพระบารมีจากการที่พระองค์ท่านเมตตายกจิตให้ได้แล้วและทีมงานฉุดช่วยพระนิพพานจนถึงทีมวัฏสงสาร และบารมีแห่งพระรัตนตรัยที่ยิ่งใหญ่คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บารมีคุณพ่อวิสุทธิพุทธรังสี และพระยาเว พระอัลลอฮ์จนถึงพระยะโฮวา และบารมีของทุกพระศาสดาพระพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า และบารมีคุณพ่อพระเยซูคริสต์หรือคุณพ่อพระจีนัสไครสต์คุณพ่อพระโมฮัมหมัดบี จนถึงทุกพระบารมีแห่งท่านมหาราชทั้งสี่ท่านผู้เป็นใหญ่ในสามแดนโลกธาตุจนถึงทีม 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 24 แดนบาดาล จนถึงกามภพรูปภพอรูปภพพุทธบุตรนั้นได้ถามในเรื่องของการจบกิจ และตัดภพตัดชาติหรือเป็นอรหันตจิตนี้ ยังขาดตกบกพร่องเรื่องใด และขอพระองค์ท่านทรงเมตตาตอบด้วยเพื่อให้พุทธบุตรเดินทางในลักษณะสายตรงได้เร็ว เพื่อมรรคผลนิพพาน ในใจที่จะปรากฏ ขอพระองค์ท่านเมตตาในเรื่องของคะแนนบุญที่พุทธบุตรได้สรรสร้าง ในครั้งนี้ด้วยเถิดเมตตาด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ เจริญพรลูกรัก พุทธบุตรรัชนีกันพิพิธนั้น มีคะแนนบุญอยู่ที่ 18 ล้านกว่าคะแนนบุญ และพุทธบุตรนั้น ได้มีความเป็นอริยะเกิดขึ้น ตั้งแต่ มากกว่า 4 ปีที่ผ่านมา ในลักษณะการที่เป็นพรหมและในการเป็นพรหมในขณะตอนที่เข้าสู่ในเรื่องของอนาคามีมิผลนั้น พุทธบุตรนั้นได้อธิษฐานว่า อยากจบกิจและอยากไปเร็ว แต่สิ่งที่มีนิพพิทาญาณเกิดขึ้นบ่อยและพลิกชีวิตพลิกจิต ทำให้มีอาการที่เรียกว่าจิตใจฟุ้งซ่านเร่ร่อนและไม่สามารถ ที่จะทำอุเบกขาญาณได้นาน เพราะฉะนั้นการฝึกฝนตรงนี้ จะต้องอยู่ในเรื่องของการปิดกายวาจาใจมั่งลูกรัก อะไรที่เคยรู้มาแล้วโต้ตอบ อะไรที่เคยรู้มา แล้วเรานิ่งไม่เป็นเย็นไม่ได้ สิ่งเหล่านี้แหละ ลูกจะต้องเป็นอรหันต์ในฝ่ายผลจึงจะต้องฝึกขั้นตอนนี้ให้ดีที่สุด เพราะฉะนั้น สักแต่ว่าช่างมัน ช่างหัวมัน ตัวนี้พยายามไว้ในเรื่องของทรงญาณอุเบกขาก่อนลูกรัก เพราะลูกเองนั้นเป็นจิตท่องเที่ยวมานานและเป็นผู้ที่เรียกว่ามีเพื่อนฝูงมาก การไปรับรู้อะไรมาบางครั้ง แม้นเราจะรู้ว่าเราเนี่ยมีความเป็นอริยเจ้าสูง แต่สิ่งไหนถ้าได้ยินแล้วมันไม่ดีพยายามอย่าไปอยากได้ยิน สิ่งไหนที่เคยสัมผัสแล้วมันไม่ดีก็อย่าไปสัมผัส สิ่งไหนที่เคยรู้ในเรื่องของการดมกลิ่นแล้วมันไม่ดี เราก็อย่าไปฝึกดม การได้ยินได้เห็น สิ่งเหล่านี้คืออินทรีย์ทั้งห้าได้ออกไปทำงานตลอดเวลา ทำให้ลูกรับรู้ผัสสะที่มากระทบ แต่สิ่งที่กระทบนั้นบางครั้งลูกรู้ว่าลูกควรทำยังไง แต่พอลงมือปฏิบัติเอาธรรมนั้นมาปฏิบัติจริงบางครั้งยังด้อยเรื่องนี้ลูกก็คือการที่ได้เห็นได้ยินแล้วไม่สำรวมในกายวาจาใจบางครั้งก็มานั่งเสียใจ บางครั้งก็มานั่งนึกถึงคำพูดนั้นที่ตอกย้ำเราแล้วทำให้เรารู้สึกว่ามีความด้อยในเรื่องของจิตคือจิตโศกเศร้าตัวนี้ ลูกจะต้องปล่อยวาง ลูกจะต้องช่างมันสักแต่ว่าแล้วเดี๋ยวถึงเวลาหนึ่ง ซึ่งไม่นานก็จะหลุดพ้นจากคำว่าตอกย้ำเสียดแทงใจ สิ่งเหล่านี้ก็จะเข้าเป็นอรหัตฝ่ายผลทันที รักลูกไม่ต้องห่วง เพราะรายชื่อเป็นสีทองเรียบร้อยแล้วลูกรัก เจริญพร เจริญสุข เจริญธรรม สาธุ สาธุ สาธุ
กราบขอบพระคุณ
น้องอ๋อยเขาเก่งธรรมอยู่แล้ว
พ่อ และก็ขอบพระคุณพี่วันค่ะ
จ้ะ น้องอ๋อยท่านให้สำรวม 5 อย่างนะเขาเรียกว่าอินทรีย์สังวรถ้าภาษาพระจ้ะแต่น้องอ๋อยเขาเคยบวชชีอยู่แล้ว
ค่ะ
พี่วันไม่ห่วงตรงนี้นะ เพราะชื่อเขาเป็นรายชื่อสีทองหลายปีแล้วนะคะ วันนี้ก็กราบขอบคุณน้องอ๋อยด้วยนะคะ แล้วก็น้องอ๋อยก็แอบทำบุญมาส่งเงินมาให้พี่วันเรื่อยๆนะคะพี่วันก็ขอบคุณด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยววันหนึ่งจัดสร้างหนังสือเนี่ยอาจจะต้องให้น้องบุ๋ม เพราะว่าน้องบุ๋มเนี่ยมีเขาเรียกว่ามี แฟลชไดรฟ์หรืออะไรสักอย่างที่บันทึกข้อมูลของคู่มือปฏิบัติธรรมเพื่อความดับทุกข์ไว้แล้ว เพียงแต่ว่าพี่วันอาจจะไปเสริมในเรื่องของธรรมที่ได้มาใหม่สุดๆ แล้วก็ เพื่อที่ให้น้องปฏิบัติธรรมแล้วไม่โดนพระไตรปิฎกตีนะคะ พี่วันจึงจะขมวดเอาพระไตรปิฎกที่เขามี 91 เล่ม อีกสำนักหนึ่งก็มี 45 เล่ม อีกสำนักหนึ่งก็มี 55 เล่ม อีกสำนักหนึ่งก็มี 45 เล่มตัวนี้ จะขมวดให้ง่ายที่สุดว่าตัวไหนที่เรา ไม่จำเป็นต้องไปเรียนรู้ 84,000 ธรรมขันธ์ แต่เรารู้หลักๆว่าสุดท้ายเนี่ย คุณพ่อพระพุทธเจ้าสอนไว้2อย่างเองนะ สอนทุกข์กับการดับทุกข์ นะ แล้วก็จึงแตกแขนงเป็น4กฎใหญ่ๆนะ ก็คือกฎแห่งกรรม กฎพระไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา แล้วก็กฎปฏิจจสมุปบาท หรือปฏิจจสมุปบาท หรืออิทัปปยตา กฎการโยงใจเหมือนโยงใยว่าต้องมีเหตุใดเกิดขึ้นจึงเกิดผลแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นย่อมมีเหตุและปัจจัย ที่จะทำให้คนเราเนี่ยมีทุกข์ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจึงโยงมาสุดท้ายสุดคือกฎอริยสัจสี่นะ ท่านจึงบอกว่า คนที่มาเกิดทุกคนน่ะมีทุกข์ เหตุที่มีทุกข์เนี่ยสาเหตุก็คือเกิดจาก ตัณหา ซึ่งท่านก็ระบุเป็น3ตัณหาตัวเนี้ยเราก็จะไป เหมือนกับว่าการที่จะทำให้ดับทุกข์ได้จะต้องมีนิโรธธรรม นะคะ แล้วการมีนิโรธธรรมตัวเนี้ยจะสมบูรณ์หรือหลุดพ้นได้เนี่ยจะต้อง เกิดจากการอาศัยทางเดินที่เป็นสายกลางสายเอกก็คือต้องปฏิบัติในมรรคทั้ง8นั่นเองนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้ใช้ได้กับทุกคนไม่ว่าจะเป็นนักบวชเป็นฆราวาสถ้าเราเนี่ยสามารถจัดสรรตรงนี้ได้ เราก็จะโชคดีที่สุดนะคะ สิ่งที่อยู่ใน ฆราวาสเนี่ยตัวพี่วันต้องบอกเลยนะคะ เรื่องอาชีพนี่สำคัญนะคะ พยายามอย่าให้อาชีพเราตัวเนี้ย ผิดศีลผิดธรรมนะ บางที่เนี่ย อาชีพบางอาชีพเนี่ยมันผิดศีลนะ แต่มันถูกทางกฎหมายของบางอย่าง นะ มันก็เลยทำให้บางครั้งเราก็จะต้องละเอียดในเรื่องของ ไปเรียนรู้คำสอนของท่านมาเพื่อที่เราจะได้ เรียกว่าโยงใยแล้วก็นำมาลงมือปฏิบัติเนี่ยให้ถูกในสิ่งที่ว่า เป็นสายมรรคแล้วมันจะเข้า มรรคผลนิพพานจะหลุดพ้นเองตัวเนี้ยเกิดจากการที่เราเนี่ยรู้ว่าเราเดินในสายมรรคทั้ง8ทางตัวเนี้ยถูกต้องไหมนะเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละที่พี่วันถึงจะบอกว่าการที่ พระพุทธเจ้าบอกว่าละชั่วหัวใจพระพุทธศาสนาสร้างดีทำใจให้บริสุทธิ์ตัวเนี้ย บางคนจะบอกว่าทำใจให้บริสุทธิ์นี่มันยากมากการอยู่เป็นรูปฆราวาสพี่วันบอกว่าใช่ แต่พอมันบรรลุเนี่ย สิ่งที่จะต้องทำให้ปรากฏให้ได้ แล้วก็ฝึกฝนอบรมนะคะ ให้ได้เนี่ยนะตลอดในการที่เราเนี่ยฝึกหัดตัวเองเนี่ย ท่านถึงบอกว่าศีลต่อให้มีเยอะข้อขนาดไหน มากขนาดไหน นะ ถ้าเราบอกว่า เราไม่อยากมีข้อจำกัดในเรื่องศีลน่ะท่านก็บอกอย่างเดียวเลย ถ้าคนฉลาดแล้วนะรักษาใจอย่างเดียว เพราะเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ท่านเนี่ย ทำให้พุทธสาวกท่านอื่น ตั้งแต่ปัญจวัคคีย์ทั้ง5เนี่ย จนถึงฆราวาสท่านอื่นๆ ที่บรรลุธรรมประมาณ60ท่านแรกท่านไม่ได้บัญญัติเรื่อง การที่เรียกว่ามีศีลนะคะ แต่ท่านบอกว่าให้รักษาใจ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต่อมา คนเริ่มมีมากขึ้นแล้วก็ทำผิดมากขึ้น ท่านก็เลยใช้กรอบของศีลตัวเนี้ยทำให้คนต้องมารักษาศีลห้าให้ได้ก่อนนะ ถ้าการที่เรารักษาศีลห้าได้แล้วเนี่ย เราจึงจะทำให้ จิต ที่เราตั้งมั่นในการที่จะทำสิ่งใดก็ตามให้บริสุทธิ์เนี่ย มันจะเกิดขึ้นอย่างอัตโนมัติ เนื่องจากศีลเราเหมือนมีการประพฤติมาดีไม่มีผิดพลาดตัวเนี้ย มันเป็นบุญนำให้เราเนี่ยเข้าสู่สติสัมปชัญญะ แล้วก็มีสมาธิในการที่เขาเรียกว่า เชื่อมต่อระหว่างสติสัมปชัญญะ สติคือการที่เราเนาะ มีการรู้ในปัจจุบัน เหมือนเป็นตัวจับ ตัวสิ่งที่เรียกว่าสัมปชัญญะเนี่ยคือการดู ละเอียดขึ้น เช่น สิ่งเหล่านี้เขาถึงบอกว่าถ้าคนมีสติแล้วควรมีสัมปชัญญะคือมีการอยู่ได้นานแล้วก็สามารถตั้งมั่นในจิตจึงจะเข้าฌานได้ทำสมาธิได้เมื่อคนเข้าฌานได้ในฌานตัวนั้นมีการพิจารณาเห็นวิปัสสนาต่างๆที่เกิดขึ้น นะเขาจะรู้จริงรู้เองแล้วก็เรียกว่า รู้ด้วยการลงมือปฏิบัติตัวเนี้ยเขาจึงจะได้วิมุตตินะคะวันนี้พี่วันก็ ของน้องอ๋อยเนี่ยทำที่ได้เนี่ยเป็นเรื่องอินทรีย์สังวรถ้าเป็นภาษาพระนะก็คือการสำรวม ตาหูจมูกลิ้นกายใจ สิ่งไหน เราฟังแล้วเรารู้ว่าฟังไปแล้วเราทุกข์ตัดออกไม่ฟัง สิ่งไหนที่เราดูแล้วเราเห็นแล้วไปเห็นแล้วเราเกิดเศร้าสลดตัดออกไม่ต้องไปดูนะ ตัวเนี้ยสิ่งเหล่านี้เป็นอะไรที่จะทำให้น้องตรงจริตแล้วก็สามารถได้วิมุตติเร็วนะคะวันนี้ก็กราบสวัสดีน้องอ๋อยด้วยนะคะแล้วก็กราบ ขอขมาลาโทษถ้าเกิดทำตัวนี้อาจจะไม่ถูกจริตบ้างนะพี่วันก็เชิญให้เพราะว่าน้องอยากรู้นะคะแล้วก็อาชีพ นะ ที่น้องอ๋อยเขาก็ออกจากอาชีพที่เขาเคยมีมาก่อนนะ นะการค้า มนุษย์สัตว์อาวุธยาพิษยาเสพติด พวกนี้จำไว้นะคะฆราวาสไม่ควรทำนะเพราะท่านถือว่าเป็นอาชีพที่บาปอันนี้มีตั้งแต่ในพุทธกาลแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย บางครั้งถูกกฎหมายแต่ไม่ถูกศีลธรรมเราก็พิจารณามากนิดนึงแต่ถ้าเราเคยผิดท่านบอกว่าไม่มีใครไม่เคยทำผิดนะเราก็เข้าไปโยโทโสขออโหสิกรรมนะแล้วมันก็จะหลุดเพราะพวกเนี้ยพี่วันผ่านมาเนี่ย พี่วันทำผิดมาตลอดแหละเพราะพี่วันเป็นคน อาชีพนั้นก็เจ๊งอาชีพนี้ก็เจ๊งมันก็เลยเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะค่ะแล้วมันก็ไปเข้าอยู่ในข่ายของการที่ทำอาชีพเนี่ยเป็นผลบาปทำให้พี่วันเนี่ย มีชีวิตที่ติดขัดแล้วก็ ไม่สมบูรณ์แล้วก็มีเรื่องของการเป็นหนี้เป็นสินนะกว่าจะปลดเกษียณได้ก็เหมือนกับข้าราชการที่60ปีอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ขอให้เนาะ ถ้าโลกบนโลกของการที่ทำจิตตภาวนาตัวเนี้ย สิ่งที่ถ้าเรายังมีอาการตอกย้ำใจหรืออาการที่เขาเรียกว่า มีสิ่งที่มาทำให้กระทบกระเทือนใจตัวเนี้ยเราต้องกล่าวขออโหสิกรรมทุกครั้ง ไม่ว่าจะนั่งสมาธิไม่ว่าจะออกไปเจออะไรที่เรารู้สึกว่า จิตมันไม่อยู่ในสภาพปกติค่ะ มันหวั่นไหวมันวิตกกังวลตัวเนี้ยต้องถามเลยว่าลูกมีกรรมเรื่องอะไรพอมาได้ยินตัวนี้แล้วทั้งที่ฝึกทำมาขนาดนี้ทำไมจิตมันยังอ่อนไหวทำไมจิตมันยังโยกโคลงทำไมจิตมันไม่แบบรักษาหน้าตาให้เราเลย นะ มีโศกเศร้ามีรู้สึกผิดมีอะไรเข้ามาตัวเนี้ยถือว่าเป็นกิเลสทั้งหมดเลยนะคะ นะไม่ใช่เฉพาะนิวรณ์5อย่างเดียวนะอาการเศร้าโศกเสียใจตัวเนี้ยเป็นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องพยายามค่อยๆค่อยๆขอขมากรรมค่อยๆขอตัดสัญญาณพลังบุญของพระนิพพานช่วยตัดให้ลูกด้วยเพราะลูกตัดไม่ได้ทั้งที่เราก็คิดว่าเราเนี่ยศีลเราก็โอเคแหละนะ สมาธิก็โอเควิปัสสนาก็โอเครู้ธรรมไม่รู้สอนคนอื่นได้ด้วย แต่วันหนึ่งอ่ะจิตเราเนี่ยมันพยศอะค่ะ มันไม่ยอมโอเคกับเราประมาณเนี้ยนะ <laughs> เพราะฉะนั้นนะอันนี้พี่วัน ด้วยความที่ พี่วันรู้ว่าการยกจิตมีจริงเพราะฉะนั้นพี่วันเลยบอกว่าขอพลังบุญยกจิตเลยนะวันนี้ก็กราบสวัสดีน้องอ๋อยด้วยนะคะที่ได้มาเขาเรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของธรรมในเรื่องอินทรีย์สังวรตัวนี้พี่วันก็เป็นอะไรที่ถูกเตือนเรื่องนี้มาก่อนพอเห็น จริตคล้ายพี่วันเลยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยได้มาเสริมได้เพราะว่ามันตรงกับจริตที่เราถูกเตือนมา วันนี้ก็กราบสวัสดีแล้วขอให้สิ่งที่เป็นธรรมของน้องอ๋อยตัวนี้สามารถเอาไปใช้กับทุกท่านที่ยังมีอาการที่รู้สึกว่าอยากไปเร็ว แล้วก็อยากไปแบบเหมือนฆราวาสนะคะวันนี้ก็ขอให้ฆราวาสได้มีสิ่งที่เรียกว่าเปลี่ยนจากปุถุชนธรรมดา มีหลักสูตรในการที่จะผันตัวเองไปเป็นอรหันต์ให้ได้เร็วที่สุด แล้วเราจะจบกิจนะได้อย่างสบายใจ แล้วก็ไม่ต้องมีอะไรวิตกกังวล ตายเมื่อไหร่ไปทันทีนิพพานนะก็กราบสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ
กราบสวัสดี ใน ความเมตตาของพี่วันค่ะ
จ้า
ขอบพระคุณมากค่ะ
จ้า